ยกแล้วครับ ลุ้นแล้วครับ
ไม่มีอ่ะ
มีแล้วครับกระโดดให้เห็นแล้วมีตัวเดียวครับ <laughs>
ตัวเดียว
มีหลงเข้ามาตัวเดียวครับ เออเดินปลาก็ดี ขยับไป
อืม
จริงๆถ้าน้ำไม่ลึกมากอะน่าโทษนะมันได้ตัวใหญ่ดี
วันลึกเกิน ถ้าที่ยืนยกได้มันอยู่บนหินไง
อ๋อที่ยืนน่ะนะ
นั่นนั่นคืออยู่บนหิน ถ้าอีกอีกก้าวเดียวมิดหัวเลยลงไปตรงนั้น
อ๋อ เหรอ
ผมลงไปข้างล่าง
อ๋อ นึกว่านั่น โอ้อย่างนั้นถ้าลงจากหินก็ยกไม่ขึ้นเลยสิ
ลงไปก้าวนึงลึกมาก
อืมอ้าวยกมาแล้วครับ ท่านผู้ชมยกมาแล้วครับเหนียวขึ้นมาแล้วฮะ เหนียวขึ้นมาแล้วครับเงียบกริบครับยังมีครับยังมีให้ลุ้นนะอ้าวได้สองตัว ได้สองตัวได้สองตัว ไม่เป็นไรครับอ่าลุ้นกันไป ขอขยับหน่อยนะท่านผู้ชม ตอนนี้ต้องขยับแล้วครับ เดี๋ยวนะ หน้ากล้องครับสั่นพึบพับพึบพับต้องต้องเดินนะครับเดินตามนะครับ เอาละ ตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ไปไม่ได้แล้ว โอ้ไปได้ถึงโน่น มาแล้ว แฟบ แฟบ อุ้ยกระโดดกระโดดอย่าอย่าอย่าให้ออกอย่าให้ออกเอาละครับได้แล้วครับสวยครับสวยฮะ อ๋อรอบนี้สวยครับ สวยๆเลยเออชัดๆเลยครับ ชัดๆเลย ชัดๆเลย เดินวนไปนั้นหน่อยนะ มาแล้วมาแล้ว ยกยอหาปลา อ้าวลุ้นกันครับท่านผู้ชมตกแล้วอ้าวเหนีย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 วโอ้โหลึกมาก โอ้ยังเกิน ได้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 แจ๋วเลยครับสวยงามมากโอ้โหน้ำลึกมากเลย
ยืนไม่อยู่เลย
น้ำลึกน้ำลึก
อุตส่าห์ ยอดึงลงไปเลย
เออ น้ำลึกน้ำลึก อ้าวเห็นเลยครับ
อันตราย
อ่า
ตรงนี้อันตราย
เห็นชัดเลยฮะวันนี้อยู่ใกล้มากครับ สวยครับภาพสวยนะครับวันนี้ นี่นะฮะ ถ้าตัวเล็กมันก็จะ ติดอยู่กับ ตาของยอนะอ๋อยังไม่ลงอีก อย่างนี้ต้องแกะละ แกะ ผมก็ต้องเดินละ ต้องเดินละ ขอเวลาเดินนิดนึง ท่านผู้ชมต้องขออภัยนะฮะหน้าจอมันจะกระเพื่อมนะครับ ต้องเดินนะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย วันก่อนก็ล้มไปครั้งหนึ่งละ <laughs> วันนี้ต้องระวัง แจ๋วเลย ยกแล้วยกแล้วยกแล้ว โอ้ โอ้มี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 กระโดดแล้วฮะกระโดดแล้วครับน้ำท่วมคอ <laughs> น้ำมิดเลยโอ้สวยได้สองตัว แต่ก็ตัวใหญ่ตัวโตอยู่ โอ้เลยขยับขึ้นมาหน่อยเถอะมันนั่น เดี๋ยวไม่ทันป้า มันมิดหัวเลยอ่ะ มิดคอเลย อ๋อ เพราะตรงนี้เขา แมคโครเขาโกยไงอะไรจะเล็กหน่อย โอ้
อยู่ไม่อยู่ไม่ถึงด้วย
ขยับขึ้นมาขยับมานี้ เพราะแมคโครเขาจอดตรงนี้ไง ว่าจะ
ที่ไม่ได้ตกหลุมเขา
มาดูเพลินๆนะครับ อาจจะมีศาลา พักร้อนด้วยมาดูอีกครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้กระโดดละกระโดดละอ่าได้ทีละตัวสองตัวนะฮะ เก็บเล็กผสมน้อย
พอๆกับเมื่อวานนะ เมื่อวานเมื่อวานพี่แดงก็ได้แบบนี้ปะ
ได้แต่ว่า ตอนได้ก็ได้น้อยแล้วเวลาเวลาไม่ได้มันมันมากกว่าไง ยกอ่ะ อันนี้เราก็แทบว่าได้ทุกทุกเที่ยวอยู่แล้วแต่ได้น้อย น้อยกับมากอันนั้นไม่ได้น้อยกับไม่ได้ไง มันไม่เหมือนกัน
ไม่น้อยมันน้อยแน่เพราะเมื่อวานโดนกวนไปแล้ว
เออ
มันมันก็แตกตัว
อ๋อตรงนู้น แกลงตรงนู้นไม่ไป ไม่ได้มาตรงนี้นะแต่ฝั่งนี้แต่ตรงนู้น
เดี๋ยวมันถึงกัน ก็ไปอยู่ใกล้แค่นี้
ได้แล้วกระโดดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหได้หลายตัวเลยครับแม่อย่างนี้สวยงามเลย โอ้รุ่นๆเลยครับรุ่นๆเลยครับแม่ ตัวพอๆกันเลย ชื่นใจชื่นใจชื่นใจ ฉ่ำเลยนะ ได้น้อยมาสองไฟละ โอเค อันนี้ก็ยังชั่วหน่อย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ติดตามเรื่อยๆนะฮะเราจะเก็บคลิปสวยๆมาให้ชมครับ ก็ได้ลุ้นกันไปเรื่อยๆ มาแล้วมาแล้วยกมาแล้วครับ มาแล้วครับ เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับกระโดดแล้วครับกระโดดยงเหยงยงเหยงแล้วครับแม่นี่แหละฮะน่าลุ้นเลยได้ลุ้นแล้วครับ โอเคสวยสวยสะอาดสดใสไม่มีขี้ผง ไม่มีขยะนะฮะ อ่าแจ๋วเลยน้ำก็สะอาดดี
ไม่ลงก็ไม่ลง
ตัวมันเล็ก ตัวมันเล็กเลยไปติดที่ ตาพอดีเลย
เข้าเหงือกไปแล้ว
จะหลุดก็ไม่หลุด เสียงฝั่งโน้นเขาให้น้ำ ผลไม้นะสวนฝรั่ง ผลไม้ เสียงเครื่องยนต์เขาให้ อ่ะ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน จะได้ไปถึงนี่ ว้าบ โอ้ เป็นยังไงเป็นยังไง เงียบเลย
ไปเลยครับ
<laughs> ก็มีมั่งก็มีมั่งเลยฮะ
ไปเลย
ก็มีมั่งมีมั่ง ก็ยังถือว่าได้ได้ได้
ก็ยัง
ได้เยอะกว่าวันก่อนเยอะ
ก็ยังได้อยู่เรื่อยๆ
มาลุ้นกันครับท่านผู้ชม มาลุ้นกัน ยกแล้วยกแล้ว ยกแล้วครับ เออกระโดดกระโดดแล้วครับกระโดดแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห สุดยอดท่านผู้ชมสุดยอดเที่ยวนี้ฮะ เออเป็นสิบเลยตัวตัวโตด้วยครับเป็นตัวโตด้วยนะ สวยสวยสวยอ่า ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง สวยสวยสวย สวยสวยสวย เดี๋ยวนะท่านผู้ชม ขอเดินนิดนึง ขอเดินนิดนึง นี่ มาดูบนศาลาเลยทีนี้ มาดูบนศาลาเลย อ่ามาลุ้นกันครับ มาลุ้นเลยครับ มาลุ้นกันเลยครับ ชัดๆเลยพี่น้อง ได้ไม่ได้อ่ะกระโดดแล้วครับเห็นแล้วครับกระโดดแล้วครับ แก้วเลยได้สามสี่ห้าตัว โอเค มีลุ้นมีลุ้น อืม